ทำให้พวกกอบลินมันโกรธแค้นแล้วก็พาพวกมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ
อันนี้คือใครเอ่ย
ว่าเด็กพวก
ใครเอ่ย
มองกล้องมองกล้องแลเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ
น่ารักว่ะ
ไปช่วย
น่ารักมาก
แต่ในภาพจริงน่ารักกว่า
โอล่าได้ชิ้นส่วนสะพานครบแล้ว
ลูกแมวหวัดดีหวัดดีดิหวัดดีหวัดดี
กับแม่ท่านกินเด็ก
เย้
เจ้าต้องปกป้องนักล่าโทร
จุด้วยนะ มีแม่ไหมมีแม่ไหมมีแม่ไหม
ข้าขอสาบานต่อตาข้า
บอกมีคือใครคือใคร
และเจ้าจะต้องบอกว่ามันอยู่ไหน
แม่ทอง
เออ มีพี่สาวไหมมีพี่สาวไหม
มี
คือใครคือใคร
พี่ถุงเงิน
เขาป่วยใช่ไหมป่วยไหม
ใช่ครับ
เออหันอะไรดูการ์ตูนเป็นด้วยเหรอ ดูการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย นักล่าโท
ต้องไปนะคนนั้นกำลังมา
ปัน
ฉันไม่มีเวลา
มึงเอาอะไรไปเทอ่ะ
เชื่อใจฉันนะมีอันตราย
มันแล้วมันเลอะไหม
เข้ามาใกล้ฉันเลย
ล้างแล้ว
จะว่าไงดีอะ
ไปแล้วนะ
ตอนนี้เขาทำให้พวกกอบลินตามล่าเธอและ
ชื่อว่า
ไอ้ทอง
ไอ้ทองพ่อมึงดิ
แตกต่างฉันรู้แล้วไม่เป็นบ้า
ชื่อว่าฟ้าใส ฟ้าใสไปเล่นอะไรนะฟ้าใส อย่าออกข้างบ้านนะ เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ถอยไป
อัดนานมากคลิปนี้
เมอร์ลิน เมอร์จากบัญชาแสงตะวัน
ไปแล้วไปแล้ว
แห่งเมอร์ลินโอ้ไม่เอานะ
ขอปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ
ด้วยเกียรติยศแห่งเมอร์ลินค่ะ
ไม่ควรมีผู้ชายในห้องของฉันโดยเฉพาะนาย
ไม่นะ มาแล้ว
และโคจิ
น้องชายเธอคนนั้นเอาตัวน้องชายของเธอไปดูเปลเขาสิ
เอ็นดิเกตนายทำอะไรกับน้องชายของฉัน
นี่ ไอ้คือแคลร์น้องชายเธอไม่ใช่